จ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้สิพามาพาพามาเบิ่งโซนทางพีเนาะจ้านอกจากไอ้สวนผักแล้วจ้านอกจากสวนผักแล้วสิพามาเบิ่งหน้าซุ้มหน้าสวนจ้านี่ อันนี้ซุ้มหน้าสวนจ้าซุ้มหน้าสวน ซุ้มป้ายสวนหน้าสวนจ้าแต่ว่าบ่ได้ค่อยได้ขึ้นมาโซนนี้เลยบ่ได้มาพัฒนาปานใดจ้าเดี๋ยวสิออกมาขึ้นมาเอาดอกไม้ออกมาปลูกใส่จ้า อันนี้ข้างหน้าสวนจ้านี่โซนหน้าสวนจ้าเฮ็ดซุ้มไว้แต่ว่าหมกบวบเพิ่นบ่ได้งามเนาะจ้าบ่งามบ่ได้มาดูแลเบิ่ง เปียกเป็นมวยมาลองต้องแต่งอยู่นี่จ้า เพาะไว้แล้วจ้าเพาะไว้แล้วเดี๋ยวสิเอามาลงเพาะไว้ค่อยสิเอามาลงจ้า สิพามาเบิ่ง นี่ต้นบักฮุ่งฮอลแลนด์จ้าพี่น้อง ฮุ่งฮอลแลนด์กำลังสิออกดอกออกหมากอันนี้ทางโซนหน้าสวนจ้าโซนหน้าสวน ฝากทางพี่จ้า เฮ็ดเกษตรอยู่ในนี่ในเนื้อที่เจ็ดไร่จ้าเจ็ดไร่โซนทางนี้ก็ประมาณสามไร่จ้า โซนข้างล่างอีกที่มีบ่อมีสามีหนองนั่นก็สามไร่จ้า สั้นสถานที่ปลูกผักนี่ก็บ่หลายจ้าบ่หลายน้อยๆ เพราะว่าถ้าปลูกผักเราต้อง เฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อต้องดูแลแบบใกล้ชิดก็เลยต้องเฮ็ดหลายบ่ได้จ้าเฮ็ดหลายบ่ได้ อันนี้แปลง ใส่หอมแล้วจ้านี่ว่านผักกวางตุ้งผักคะน้าไว้จ้า ก็เลยเอาหอมใส่น้ำจ้าเบิ่งไก่เพิ่นมาเคลียร์พี่น้อง จับขังแล้วเรียบร้อยจ้า <laughs> มีไก่น้อยอยู่สามสี่ตัวดื้อคักพี่น้องเอ้ย ปล่อยเพิ่นอิสระหลายเพิ่นก็เลยมาเคลียร์มาขวด คือสิได้อยู่ดอกจ้าบัดนี้ จับเพิ่นขังไว้แล้วคือสิได้อยู่ดอก ว่านผักไอ้นี่ไว้จ้าผักคะน้าผักกวางตุ้งแล้วก็สิมี ผักกาดหัวนี่จ้า ผักกาดหัว ลองเบิ่งจ้าลองเบิ่งว่าเขาสิลงหัวบ่ ลองเบิ่งจ้าลองเบิ่งว่าเขาสิลงหัวบ่หนานี่ฤดูนี้เนาะเฮ็ดลองเบิ่งมาลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้อง ลงหอมไว้แล้วจ้า เพราะว่าผักกวางตุ้งผักคะน้าเดี๋ยวเขาก็ได้ออกแล้วพี่น้องอันนี้ก็สิใส่หอมจ้านี่เอาหญ้าออกแล้วสิใส่หอม ลองเบิ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวผักกวางตุ้งกับผักคะน้าออกเขาก็สิหอมก็สิขึ้นแทนที่จ้า ปลูกแบบนี้จะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเลยจ้าอยู่นี่สิปลูกแบบ แปลงหนึ่งสิให้ได้หลายอย่างจ้า แปลงหนึ่งสิให้ได้หลายอย่างพี่น้อง บ่โดนได้จ้าพี่น้องคันเห็นซ้ำนี้แล้วคันขึ้นมาซ้ำนี้แล้วบ่โดนจ้าสองอาทิตย์ก็ได้เก็บแล้วจ้านี่ คันจากแปะจากบงก็สิก็สิมาเอาไปแปะนะจ้านี่คะน้าแต่ว่าส้มอยู่บ้านกระถางไว้ก็หลายอยู่จ้า ก็หลายอยู่คันสิอยากแปะอยากบงก็สิเอาอยู่กระถางออกก็จ้า จั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดเกษตร เกษตรแบบผสมผสานจ้าเกษตรแบบผสมผสาน โซนนี้ก็จะเป็นป่าไม้ผลไม้จ้าเป็นกล้วยเป็นผลไม้มีซุอย่างจ้าแต่ว่า หม้องโซนปลูกผักก็สิบ่หลายจ้าเฮ็ดเป็นโรงเรือนจ้า ก็สิมีโรงใหญ่นี่สองโรงจ้านี่ไอ้โรงนี่ก็ประมาณ สิบสามสิบสี่เมตรจ้าแต่ละโรงเนาะจ้าก็สิประมาณสิบสามสิบสี่เมตรเป็นโรงเปิดจ้า ก็สิมีโรงปิดอยู่สามโรงจ้า มีโรงปิดอยู่สามโรงแล้วก็สิมีส่วนทางพูนก็สิมีเป็นผักให้ดูผักกระถางล่ะพี่น้อง อันนี้ผัก บัวเลยจ้านี่ผักบัวเลย แบ่งออกแล้วจ้าแบ่งออกแล้วได้หลายเติบอยู่จ้า อันนี้ความยาวก็สิประมาณอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่เมตรพุ่นละจ้า สิบสามสิบสี่เมตรเหลืออยู่จ้ายังเหลืออยู่เอาออกบ้านเบิดเพราะว่าเบิดหมองบงแล้วแต่ว่าเสียไปใส่กระถางไว้จ้าพี่น้อง เสียไปใส่กระถางไว้จ้าบางเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากได้นำเนาะ บางเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากได้นำ เลยสิไปใส่กระถางไว้เพียผู้เพิ่นมาเห็นจ้าผู้เพิ่นมาเห็นเพิ่นอยากได้ เพิ่นก็สิได้ยกกระถางไปจ้า